นะคะ อย่างน้อยทำแล้วได้สร้างความประทับใจ วันนี้ไม่ซื้อไม่เป็นไร กลับไปที่คุณเฮงทั้ง 10 สาขาที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ กลับไปหาเราให้เราได้ดู ดอกเบี้ยต้อง
แม่หมอได้เดินทางมาถึง
ก็จะนาคลักโกน สู้ๆเด้อสู้ๆเด้อ เรซาเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเกียร์ละออกเก้าเฮ้ย
กระเป๋าผ้านะคะกระเป๋าผ้า5 ลายรับไปเลยกระเป๋าผ้านะคะ ถ่ายรูปจุดเช็คอินหรือขึ้นมาถ่ายรูปกับรถกระบะรถ MC ได้นะคะมานั่งรอหรือมานั่งพักตรงนี้ได้นะคะท่านไหนที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ เรียนเชิญค่ะ
ไงออนไงสร้างความเจ้าปืนบวงสรวงออนเทา ปืนเจ้า
เหลือเกินคิดถึงเธอหมดใจ แค่คอยนับวันที่เธอจะกลับมาหา อยากให้เธอมาคอยเช็ดน้ำตาให้ ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึง เธอ ฉันยังคงพบเธออยู่เสมอ ไม่เคย บ่อยครั้งที่ใจฉันคิดคอยอยู่และคอยว่าเธอจะเปลี่ยน ไป และยังรอคอยเธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้าเธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึง เธอ
ลูกเต้ากันหนีไปหมดแล้วจังเสีย
เจ้าก็สร้างเว้าไปเนาะ บ่ทันใจ สิเฮ็ดบุญแจกข้าวหาเจ้าของ ข้อยเป็นฝรั่งมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ หัวจะได้ยินเจ้าเว้ามื้อนี้แหละ ทำบุญแจกข้าวหาเจ้าของทนา
อดเอาอีกจักคราวก่อน
วันนี้เรามีอะไรมานำเสนอให้กับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผม
วงล้อสปินปอดเหล้า
เชิญครับเยี่ยมชมได้ครับ วิ่งไม่ได้นะครับเป็นแผ่น นี่ก็เป็นรถประหยัดน้ำมันครับ
ตามครูฝึกในแนวยิงเลยได้เลยนะครับ ให้มองเข้าไปในสมัยก็คือสีดำที่อยู่ในเป้านะครับเนี่ย ให้มันอยู่กึ่งกลางแบบนี้นะครับกึ่งกลางแบบนี้นะครับจากนั้นก็ล็อกปืนให้แน่นนะครับ ไม่ต้องไปสนใจว่า โผล่หน้าออกมากระสุน กลัวกระสุนไม่โดนเป้านะครับอย่าไปทำแบบนั้นเมื่อไหร่ที่คุณขยับร่างกายกระสุนตำแหน่งตำบลกระสุนตกคุณก็จะเคลื่อนไปเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นนะครับกระสุน5นัด
เส้นให้เหนียวให้นุ่มนะ รสชาติอร่อยมากค่ะวัตถุดิบนี่ต้องใหม่ถั่วต้องคั่วให้หอม
ตรงนี้เลย โอ้กระจกกินกัน ไข่ทอดไหมคะ10 บาทค่ะ
ถือว่าเคยเล่นป่ะเกมนี้ เคยเล่นเกมนี้ไหม มันชื่อว่าเกมยิงหนูยิงตุ๊กตาตกได้เลยให้ลูกละตัว ลูกละตัวเลยลูกละ23ลูก สามดอกครับพี่ นี่ไงแตกสองก็ข้างล่างแตกสามก็ตัวนี้แตกหนึ่งก็ตัวนี้มือหนึ่งข้างล่าง เลือกเอาจะแตกกี่ดอกนะมีอยู่3ดอก สามก็ตัวใหญ่อ่ะ อ้าวไม่เป็นไรแตกดอกเดียวก็ได้รางวัล เฮ้ยดอกเดียวก็ได้รางวัล เฮ้ยดอกเดียวก็ได้นะนี่ฉันส่งให้แฟนแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อยมังกรลิขสิทธิ์นะ อันนี้ก็มีครับ
เข้ามาจับเข้ามาลุ้นกันได้นะคะ 10 บาท
สะสมได้ครับอยากดอก
10 บาทเลยจ้ะลุ้นรางวัลใหญ่ได้ทั้งร้านเลย
ดอกก็ตัว
จับได้เล่นได้นะคะ 10 บาท 10 บาทลุ้นรางวัลใหญ่ได้ทั้งร้านเลยจ้า
ได้ ฟังก่อนนะคู่เลยฟังก่อนนะฟังก่อนนะถือว่าเขาเล่นมาได้แบบ
บาทปลาเป็นตัวใหญ่เลยจ้ะ
ตกหนึ่งลูกที่เลือกได้ทั้งร้านหนึ่งตัวก็ได้หนึ่งตัวนี่จระเข้
ได้หนึ่งตัวแล้วน่ะ เอาไป แม่ดาวนี้มันไม่ไปมันแม่ประเมินกดตรงนี้
ตั้งใจพี่
หนึ่งตัวเอาแม่เลือกเลยตัวไหน
ไม่ได้ใช่ไหมดู
เลือกเลย
ตัวใหญ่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 โอ้ย นิดเดียวนะพี่หมุน
3 ดอก 50 3
เอาดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ โอ้ปลาโชว์หมดเลยพี่
หยิบบัตรหยิบเบอร์จ้ากางบัตรกางเบอร์กันได้แลกบัตรแลกเบอร์กันได้จ้ะยังรอยังคอยครับหยิบบัตรหยิบเบอร์ครับเลือกบัตรเลือกเบอร์ เรื่องนี้ก็หลายหมื่นนะ เบอร์ละ24เบอร์50
เลยไปเลยไปเลย หัวไม่น่าปากอยู่หัวไม่น่าปากอยู่
ลุ้นเลยจ้ะลุ้นเลยจ้ะลุ้นเลยนะฮะ มีการคุยนะ
ไปเลยไปเลยเอาหัวมันยังไปครับโอ้โห
ลองได้ลองได้พี่ให้ฟรี ลองได้ลองฟรี20 บาทแจกตัวใหญ่ให้ลองลองได้เฉยๆไม่เล่นไม่ว่าพี่
ไปเลยจ้ะไปเลยจ้ะ
บ่อย
เดินทางไปเลยครับอยากได้ต้นใหญ่